Volkswagen Beetle ปี สองพันยี่สิบห้า กลับมาอีกครั้งในรูปโฉมที่ทันสมัยมากยิ่งขึ้นแต่ยังคงเอกลักษณ์ของรถเต่าที่หลายคนหลงรักเอาไว้ได้อย่างชัดเจน การออกแบบใหม่ของ Beetle ปีนี้เน้นความโค้งมนแต่เพิ่มความเฉียบคมในรายละเอียดทั้งไฟหน้าและเส้นสายตัวถังซึ่งสะท้อนความเป็นรถยุคใหม่อย่างลงตัว รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า นี้ยังคงเน้นความกระทัดรัดเหมาะสำหรับการใช้งานในเมือง แต่มีการปรับขนาดตัวถังให้กว้างและยาวขึ้นเล็กน้อยเพื่อเพิ่มพื้นที่ภายในห้องโดยสารและความสบายของผู้โดยสารมากยิ่งขึ้น ในส่วนของขุมพลัง Volkswagen Beetle ปี สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตรเทอร์โบชาร์จแบบใหม่ที่ให้พละกำลังสูงถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าพร้อมระบบเกียร์อัตโนมัติแบบ ดี เอส จี เจ็ด Speed ที่ทำงานได้อย่างราบรื่นและตอบสนองได้รวดเร็ว การขับขี่ของ Beetle รุ่นใหม่นี้ให้ความรู้สึกนุ่มนวลแต่ยังคงความคล่องตัวไว้ได้เป็นอย่างดี อัตราเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงสามารถทำได้ภายในเวลาประมาณ แปดจุดห้า วินาทีถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานในชีวิตประจำวัน และยังมีโหมดการขับขี่ให้เลือกหลายแบบเช่น Normal Eco และ Sport เพื่อให้เหมาะสมกับสภาพการขับขี่ต่างๆ ภายในห้องโดยสารถูกออกแบบมาอย่างเรียบง่ายแต่หรูหรา วัสดุที่ใช้เป็นแบบ soft touch ผสมกับผิวสัมผัสแบบหนังคุณภาพสูง เบาะนั่งคู่หน้าปรับไฟฟ้าได้พร้อมระบบอุ่นเบาะและระบายอากาศ หน้าจอกลางแบบสัมผัสขนาด สิบจุดสองห้า นิ้วรองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบเสียงจาก Beats Audio ให้ความบันเทิงระดับพรีเมียม นอกจากนี้ยังมีจอแสดงผลดิจิทัลขนาดใหญ่ที่แสดงข้อมูลการขับขี่ได้อย่างครบถ้วนและชัดเจน พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแบบ สาม ก้านถูกออกแบบมาให้กระชับมือและมีระบบปรับระดับอัตโนมัติ ด้านความปลอดภัย Volkswagen Beetle สองพันยี่สิบห้า ก็ไม่แพ้ใครโดยมาพร้อมระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่อย่างครบครัน ไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนการชนด้านหน้าและช่วยเบรกฉุกเฉิน ระบบช่วยรักษาช่องทางเดินรถ และระบบตรวจจับจุดบอดรวมไปถึงกล้องมองรอบคันและระบบช่วยจอดอัตโนมัติที่ช่วยให้การจอดรถในพื้นที่แคบทำได้ง่ายและปลอดภัยมากขึ้น ถุงลมนิรภัยถูกติดตั้งรอบคันและมีโครงสร้างตัวถังแบบดูดซับแรงกระแทกเพื่อปกป้องผู้โดยสารในกรณีเกิดอุบัติเหตุ ในด้านของเทคโนโลยีเชื่อมต่อ Volkswagen ได้ติดตั้งระบบเชื่อมต่อแบบไร้สาย Wi-Fi Hotspot สำหรับผู้โดยสารระบบสั่งการด้วยเสียงที่สามารถควบคุมระบบนำทางและฟีเจอร์ต่างๆได้ด้วยคำพูด และยังสามารถอัปเดตซอฟต์แวร์ของรถผ่านระบบ โอ ที เอ ได้โดยไม่ต้องเข้าศูนย์บริการฟีเจอร์เหล่านี้ทำให้การใช้งานรถในชีวิตประจำวันสะดวกและทันสมัยมากขึ้น สำหรับผู้ที่มองหารถยนต์ที่มีดีไซน์โดดเด่น ขนาดพอเหมาะขับสนุกและมีเทคโนโลยีล้ำสมัย Volkswagen Beetle ปี สองพันยี่สิบห้า ถือเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากรถรุ่นนี้เหมาะกับทั้งผู้ขับขี่มือใหม่ที่ต้องการความปลอดภัยและความง่ายในการใช้งาน หรือผู้ที่ชื่นชอบในสไตล์ของรถคลาสสิกแต่ต้องการความทันสมัยในด้านฟีเจอร์และสมรรถนะ ด้วยราคาที่แข่งขันได้และคุณสมบัติที่ครบครัน Beetle สองพันยี่สิบห้า จึงพร้อมที่จะกลับมาเป็นหนึ่งในรถยนต์ยอดนิยมอีกครั้ง หากคุณชอบวิดีโอรีวิวแบบนี้และต้องการติดตามข่าวสารเกี่ยวกับรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุด ทั้งจากฝั่งญี่ปุ่นยุโรปและอเมริกาอย่าลืมกดติดตามช่อง เจ ดี เอ็ม เอ ยู ที โอ เอส เพื่อไม่พลาดข้อมูลและรีวิวที่น่าสนใจอีกมากมาย ทางช่องของเราจะนำเสนอทั้งรีวิวแบบเจาะลึก เปรียบเทียบรุ่นยอดนิยมและเทคนิคต่างๆที่เกี่ยวกับรถยนต์อย่างครบถ้วน ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันในคลิปถัดไป ต้องการให้แปลกลับเป็นภาษาอังกฤษด้วยไหมครับ หรืออยากได้เวอร์ชั่นพร้อมเสียงพากย์